สวัสดีครับผมก็วันนี้นะครับก็มาอยู่ผม PTG Gamer2 กันเช่นเคยทำนะ ก็วันนี้นะครับก็ไม่ได้มาแค่เกมแต่อย่างใดนะฮะก็วันนี้ครับก็จะมารีวิวนี่ครับผม DX Ghost Driver ครับอุปกรณ์แปลงร่างจากซีรีส์ เข็มขัดแปลงร่างจากซีรีส์มาเลยได้ Ghost เลยนะครับผมนะ โอเคก็ของชิ้นนี้ผมก็ได้มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับนะ ก็อันนี้เป็นของมือสองนะฮะถ้าสังเกตดีๆเนี่ย ตรง ที่ชักนะฮะมันมีรอยถลอกครับแล้วก็ตรงซิลิโคนเนี่ยมีรอยถลอกนิดหน่อยนะฮะ นี่ฮะถ้าสังเกตดีๆไอ้ตรงซิลิโคนเนี่ยตรงนี้ตรงกลางเนี่ยมันมีรอยถลอกนิดนึงนะฮะโอเคก่อนอื่นครับก็มาดูรายละเอียดของตัว driver ก่อนครับไอคอนก็เก็บไว้ก่อนครับผมโอเคเอาไอคอนเก็บไว้ก่อนนะฮะ ปั๊บโอเค ก็ ตรงตัว driver นะฮะก็แรกเริ่มเดิมทีจะไม่ได้มาเป็นแบบนี้ครับก็ แรกเริ่มเดิมทีมันจะมาเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะก็เดี๋ยวผมขอถอดเดี๋ยวผมขอบีบไว้นี่ก่อนครับ ปิดตรงนี้ นี่แรกเริ่มเดิมทีมันจะมามันจะแยกเป็นสองชิ้นนี้ฮะคือ ตัว driver ที่ทำให้เกิดเสียงโอเคโฟกัสหนีลูกโฟกัส นี่ฮะแรกเริ่มทีมันจะมาเป็นสองชิ้นนี้คือ หน้ากากกับตัว driver ของมันนะฮะวิธีการใส่ครับก็ นี่ฮะวิธีการใส่ก็ นี่ครับกด นะครับวิธีการใส่คือบีบ นี่เห็นปุ่มขาวๆนี่ไหมครับบีบไว้ครับนะ ปึ๊บ กดค้างวางปล่อยแค่นี้ครับง่ายมากนี่ครับ นี่ประมาณนี้ครับ นี่ก็ได้เป็น Ghost Driver เป็นหน้าตาสมบูรณ์ครับหน้าตาแบบสมบูรณ์เท่านั้นนะโอเคตรงนี้ครับมันจะเป็นปุ่มกดครับก็สามารถกดปุ๊บก็ ตรงหน้ากากก็จะเด้งออกเพื่อใส่ไอคอนลงไปได้ครับนะ ด้านข้างเขาก็จะเป็นลำโพงฮะ โฟกัสหนีโฟกัสโอเคด้านหลังครับก็จะเป็นที่ใส่ถ่านครับใส่ถ่าน3A 3ก้อนครับใช้ระบบในการหาอะไรแหลมจิ้มครับผมชอบ DX ไอ้นี่มากเลยคือหาอะไรแหลมจิ้มมันก็มันสะดวกสบายดี คือผมไม่ค่อยชอบ DX ที่มันเป็นแบบว่า เวลาเปิดฝาถ่านแล้วมันจะหาไขควงมาไขใช่ไหมมันเสียเวลา ก็เลยผมชอบพวก DX ที่มันแบบว่าหาอะไรแหลมจิ้มครับผมชอบเลยเชียวนะฮะ โอเค ครับว่าแล้วครับก็มาเปิดสวิตช์กันดีครับอ๋อเกือบลืมเลย สวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะครับผมนะปุ่มขาวๆนี่ลำโพงอยู่ตรงนี้ครับผมนะโอเคนะครับโอเคมาเริ่มเปิดสวิตช์กันดีกว่าครับผมนะ โอเคสวิตช์อม โอเคโฟกัสหนึ่งนะฮะโฟกัสโอเค โอ้ย กล่องร่วงโอเค เดี๋ยวผมขอทำอย่างนี้ครับ นี่เวลาผมจะเล่นผมจะต้องคว่ำอย่างนี้นะฮะเพราะว่า ขาตั้งกล้องผมค่อนข้างต่ำไปหน่อยก็เลย ให้ ตั้ง Ghost Driver ในลักษณะอย่างนี้ครับโอเคเปิดสวิตช์ใหม่นะฮะ โอเคปิดก่อน สวิตช์อม ถ้าสังเกตดีๆครับตรงลูกตาเนี่ยมันจะมี รอยขีดข่วนนิดหน่อยครับก็อย่างว่าครับมันเป็นของมือสองครับอันนี้ได้มาโคตรจะถูกแสนถูกครับ200กว่าบาทโคตรถูกก็อย่างว่าครับมือของมือสองครับ ก็ไม่มีสายเข็มขัดมาให้นะฮะ ส่วนไอ้สายเข็มขัดเนี่ยแล้วคุณก็ต้องซื้อแยกเอาเองครับนะโอเคมาดูไอคอนกันเลยดีกว่าครับเริ่มต้นจากไอคอน ร่างหลักครับผม นี่ครับที่จริงนี่ไอคอนที่ผมมีอ่ะมีทั้งหมด7ชิ้นฮะก็จะมี โอเละครับหรือโกสครับสเปกเตอร์ครับผม นิวตันนะครับโกเอมอนครับผมโกเอเอากลับหัวอีกโกเอมอนครับผมแล้วก็อีจิโกะครับหมายเลขหนึ่งเอากลับหัวอีกแล้ว <laughs> โอเคแล้วก็บีโธเฟนครับร่างที่ผมชอบที่สุดครับแล้วก็ บีรี่เดอะคิดครับผม โอ้ยล่วงโอเค ก็มาดูรายละเอียดของแต่ละไอคอนกันก่อนดีกว่าถ้าเกิดว่าอยากได้ไอคอนแบบได้เป็นเสียงครบๆนะครับคุณก็ต้องการแฮกเสียงหรือไม่ก็ซื้อไอคอนไปเลยนะฮะถ้าไม่อยากแฮกก็ซื้อไอคอนแยกต่างหากครับก็ไปหาดูไปหาซื้อ ไปหาดูได้ตาม Shopee ครับมีเยอะแยะครับหรือไม่ก็ตามร้าน ประจำของท่านครับก็มีขายเยอะแยะครับนะไอคอนเยอะๆไอคอนเนี่ย ซึ่งความแตกต่างของไอคอนเนี่ยก็ เดี๋ยวค่อยทำเปรียบเทียบกันแล้วกันครับนะโอเคนะครับมาดูไอคอนชิ้นแรกครับก็คือนี่ครับเอาเป็นอะไรดี อะไรของตัวไอคอนครับนี่ครับร่างหลักครับร่าง ไอคอนโกครับด้านนี้ครับด้านบนก็จะเป็น ตรงนี้เขาก็เป็นสติกเกอร์ฟอยล์ซ้อนแสงครับแล้วก็ตรงนี้ก็เขียนว่าเป็นตัว G แล้วก็เขียนว่า Ghost ครับผมนะ ด้าน detail ครับตรงไอคอนเนี่ยก็จะเป็นสีดำดำขาวครับด้านหลังครับ มี QR code เขาเอาไว้เล่นกับเกมตู้กัมบอไลซิ่งได้นะครับ โอเค หน้าแรกครับไม่มีอะไรครับเป็นตาสีดำเปล่าๆครับ นี่ครับเป็นตัว G ครับผม ในหนังเนี่ยเวลาแปลงร่างเนี่ยก็ให้กดเป็นรูปตัว G ก่อนครับ อันนี้หน้าโกสผมนะ เป็นฟอยล์วิ่งมาเร็วเชียวนะฮะ รูปถีบครับผมตอนใช้ท่าไม่ตายครับโอเมก้าไดรนะฮะ แล้วก็หมดแล้วครับมีแค่นี้นะครับโอเค เอาละครับ อันถัดมาครับก็คือ บีโธเฟนไอคอนครับ ไอคอนที่ผมชอบที่สุดครับนะ อ่ะ ถ้าสังเกตดีๆเนี่ย ตรงนี้นะครับ จะไม่ใช่งาน DX ครับ จะเป็นงาน SG ไม่ก็กาชาปอง ความแตกต่างคืออะไรนะครับ DX เนี่ยเวลากดเนี่ยก็จะกดแบบลื่นๆครับนี่ครับเดี๋ยวกดลื่นมาก แต่ถ้าเป็นกาชาปองเนี่ย เวลากดจะเป็นอย่างนี้ครับ มันจะกดแบบ ฝืดๆหน่อยครับนี่ครับกดแบบฝืดๆหน่อยไม่เหมือน DX ครับ แต่ในรวมก็ถือว่าเล่นได้นะครับ โอเค โอเคแล้วเลื่อนนาทีมันจะเป็นอย่างนี้ครับ เลข6ครับนะ หน้าครับเป็นรูปตัวโน้ตแล้วก็สาย อะไรวะสายเปียโนหรือ ถ้าไม่ผิดน่าจะเป็นสายเปียโนแล้วไม่ก็สายไวโอลินไม่ก็สายเชลโลมั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะ เพราะว่าตรงชุดคลุมเสื้อคูเนี่ยที่ผมสังเกตเนี่ยมันเป็นเปียโนถ้าผมสันนิษฐานจากหน้าตาของบีโธเฟนทามาชิเนี่ย น่าจะเป็นสายเปียโนครับโอเคหน้าตามันจะเหมือนแบบหน้าตามันจะลง detail เป็นแบบเหมือนสายเปียโนแล้วก็มีตัวโน้ต แปะอยู่ตาม หน้านะครับ ผมจะไม่ผิดนะนี่ครับนี่เป็นตัวโน้ตครับนี่ครับเป็นถ้าสังเกตดีๆเนี่ยเป็นนี่ครับเป็นตัวโน้ตโฟกัสเดี๋ยวโฟกัสนะครับเป็นตัวโน้ตนะครับ หลายตัวเลยแล้วก็ นี่ครับเป็นสายเป็นสายที่เป็นสายเปียโนไม่ก็สายไวโอลินมั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะฮะ โอเค แล้วก็อีกหน้าหนึ่งครับเป็น ทำให้ตายครับเป็นตัวโน้ตหลากหลายตัวแล้วก็เหมือนคลื่นเสียงครับเหมือนอารมณ์เหมือน สายเปียโนมั้งนะครับโอเคแล้วก็หมดแล้วครับไม่มีอะไร ถัดมาครับก็จะเป็น นี่ครับ ดิวตันไอคอนครับแรกเริ่มเดิมทีมันจะเป็นอย่างนี้ครับนี่ครับ04ครับผมนะแล้วก็รูปแอปเปิลครับนิวตันนะครับแล้วก็ รูป ตอนใช้ท่าไม่ตายครับเป็นรูปแอปเปิลรูปแอปเปิลหล่น หล่นใส่พื้นหล่นตกใส่พื้นมั้งไม่ก็ แอปเปิลในกระแทกก็ผมไม่แน่ใจนะฮะแล้วก็ไม่มีอะไรครับนะต่อมาครับก็จะเป็น เอ้ย สเปกเตอร์ไอคอนครับแรกเริ่มเดิมทีมันจะเป็นอย่างนี้ครับครับตัว S ครับผมนะสเปกเตอร์ครับ จะไปตายครับผมหมดแล้วครับโอเคต่อไป กุยมุมไอคอนผมนะ นี่ครับเริ่มทีเป็นอย่างนี้ครับ08ครับผมหน้าตาของร่างกุยมอนครับ หน้าตาของโกดร่างกุยมอนอันนี้ถ้าไม่ตายครับ ก็จะเป็น ดาบฟันเหรียญมั้ง ถ้าให้เรา ถ้า ดาบฟันเหรียญไม่บอกไม่แน่ใจนะฮะโอเคหมดแล้วครับ ต่อไป นะครับ Billy the Kid Icon ครับรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นะครับเริ่มทีเป็นอย่างนี้ครับ05ครับผมนะถ้าในเกมนี้เนี่ย ไอคอนเดวิลลี่ the Kid จะมีรอยออกนิดหน่อยครับคือตรงนี้ครับตรงสีน้ำตาลเนี่ยนะครับ05ครับผม หน้าตาของร่าง Billy the Kid ครับ แล้วก็ถ้าไม่ตายครับเป็นเหมือน ปืนยิงเป๊ะๆนะครับ แล้วก็หมดแล้วครับ ต่อไปครับนะ คาเมนไรเดอร์ไอคอนครับหรือคืออิจิโกะไอคอนครับ กดเป็น 45 ครับ แล้วก็ หน้าของไรเดอร์หมายเลข1ครับ ก็อีร่างนี้ถามว่าชอบไหมก็เฉยๆครับ เฉยๆคือเอาส่วนหัว มาแปะง่ายๆนี่เหรอส่วนท่อนล่างก็โล่งโจ้งเลยพี่อะไร ไม่มีชุดคลุมเลยท่อนล่างเนี่ยคือคิดได้ไงมีแค่ผ้าพันคอกับไอ้ ส่วนฮูดเนี่ย ก็อย่างว่านะครับ ไอ้ร่างเนี้ยมันโหดในตอนพิเศษครับตอนพิเศษนี่ นะครับตอนพิเศษที่เป็น ใช้ร่างต่างๆของพวก ดวงวิญญาณของเฮเซไรเดอร์รุ่นพี่ไม่ก็ พวกโชวะพวก วีดึงอะไรอย่างงี้ครับนะแล้วก็ร่าง เฮเซไรเดอร์ครับที่ถามว่าเท่ไหมก็เฉยๆอยู่ดีแต่ส่วนตัวเขาไรเดอร์โกสเนี่ยผมชอบร่าง บีโธเฟนทามาชิที่สุดแล้วเพราะว่าโคตรเท่ครับเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยผมชอบฟังดนตรีคลาสสิกเป็นทุนเดิมอยู่แล้วพอมาเจอบีโธเฟนทามาชิเนี่ยโอ้โหชอบครับ โอเคนะฮะ ต่อไป ไอคอนสุดท้ายแล้วนะสเปกเตอร์ไอคอนครับ นี่ครับเปิดมาครับจะเป็นอย่างนี้ครับ เปิดตัว S ครับนะหน้าสเปกเตอร์ครับ แล้วก็ลูกถีบครับแค่นี้เลยหมดแล้วครับ หมดแล้วนะครับ โอเคว่าแล้วก็มาเริ่มเล่นกันดีกว่านะ กดตรงนี้ครับ เดี๋ยวนะครับ ไอคอนรูปแรกที่เราจะเล่นก็คือ โอเรไอคอนครับหรือคือโกดไอคอนนะเดี๋ยวไว้ครับนะ เฮชิม ก็เป็นเสียงร่างหลักครับผมก็คือ ไรเดอร์โกด โอเรทามาชิก็คือร่างหลักของไรเดอร์โกดได้เลยผมนะ วิธีการเล่นถัดมาก็คือ ชักหนึ่งรอบเนี่ยก็จะเป็นการใช้ท่าไม่ตายครับผมนะ ไดไคกันโอเรโอเมก้าไดรเดอร์ครับผมนะ ถัดมาครับถ้าชักสี่รอบก็จะเป็นการใช้ท่าไม่ตาย อีกท่าหนึ่งก็คือ โอเบดามะครับก็คือชักสี่รอบครับหนึ่งได้หนึ่งโอ้ยแต่ว่าหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองสาม สี่ โอเคครับผม ไอคอนอาถัดมาครับนะ สเปกเตอร์ครับผม กดให้เป็นรูปนี้ก่อนนะครับ กดให้เป็นตัว S นะครับ ใส่ลงไปครับนะ ป๊าบ เฮชิม ทำไม่ตายครับอันนี้ดึงยากหน่อยครับ เดี๋ยวเอาใหม่ แสงสีสวยมากครับมาเป็น7สีมณี7แสงกันเลยทีเดียวเชียวครับโอเคชัก4ทีครับ1 2 3 4โอเค นะครับเสียงถ้าไม่ตายเนี่ยมันก็จะเหมือนกันหมดทุกอันครับก็คือ ครั้ง ชักครั้งแรกเนี่ยมันจะเป็นโอเมก้าไดรฟ์ชักครั้งที่2หรือครั้งถัดไปก็จะเป็นเสียง โอชื่อไอคอนแล้วตามไอเสียงไดไคกันแล้วก็ตามด้วย ไอคอนชื่อไอคอนนั้นๆแล้วก็ลงท้ายด้วยโอเมนามะทุกอันครับนะโอเค นอกจากเนี่ยถ้าไม่ตายผมจะขอ เล่นให้ครบๆเลยก็แล้วกันครับนะ โอไอคอนทั้งหมดเดี๋ยวผมจะเล่นให้ครบๆเลยก็แล้วกันครับนะ อันถัดมาครับ Billy the Kid Icon ครับใส่ลงไป เฮชิม โอเคต่อไปครับชักครับ4ทีครับ โอเคเสียงเหมือนกันหมดครับนอกนั้นผมจะขอเล่นตอนแปลงร่างกันแล้วกันครับอ้อลืมบอกอะไรไปอย่างหนึ่ง ลืมพูดถึงโทนสีของไอคอนแต่ละอันเลย นะครับ อ๋อตอนปิดครับก็จะดังว่าโอยาซึมิครับหรือถ้าแปลเป็นไทยก็คือ ฝันดีนะในวันนี้ครับนะ โอเค detail ของ Billy the Kid ไอคอนเขาก็จะเป็นโทนสีก็จะเป็นโทนสีน้ำตาลครับลืมบอกเลยนะครับโทนสีก็จะเป็นโทนสีน้ำตาลครับสำหรับ Billy the Kid นะฮะ ส่วนนิวตันครับก็จะเป็นโทนสีออกน้ำเงินฟ้าๆหน่อยนะครับจะไม่เหมือนกับตูตันคาเมนครับไอ้ที่เป็นตูตันคาเมนเนี่ยโทนสีจะเป็นฟ้า ฟ้าสดใสเลยแต่ได้เป็น นิวตันเนี่ยมันจะเป็นโทนฟ้าอ่อนๆมั้งไม่แน่ใจหรือฟ้าเข้มผมก็ไม่รู้ครับนะ โอเคส่วนโกเอมอนครับก็จะเป็นโทนสีแบบสีเหลืองแบบไฮปากกาไฮไลท์มั้งหรือสีเหลืองแบบ น่าจะสีเหลืองแบบปากกาไฮไลท์แหละให้เราครับ โอเค ส่วนบีโธเฟนครับก็จะเป็นโทนสีเป็นสีเทาครับนะ โอเคอิจิโกไอคอนครับก็จะเป็นโทนสีแบบสีแดงครับผม ครับแดงแดงแล้วก็มีตรงลูกตาเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นสีเทาแบบเคลียร์ใสครับนะ โอเคประมาณนี้ครับโอเคมาดูเล่นไอคอนอันถัดไปกันเลยครับนะ โอเค นิวตันไอคอนครับ ปึ๊บ สบาย เฮชิม โอเคต่อไปครับนะ โกเอมอนไอคอนครับ ใส่ลงไปเลยครับผมนะ เฮชิม โอ้โหเสียงโคตรคาบุกิจ๋าเลยครับ โอเคนะครับ โอเค ไอคอนอันถัดมาครับร่างที่ผมชอบที่สุดครับก็คือ ทามบีโธเฟนทาวาชิครับ บีโธเฟนไอคอนครับใส่ไปเลยนะครับ ร่างที่ผมชอบที่สุดครับแล้วไปเลยป้าบจึ้ง เฮชิม โอ้โหแสงสีชมพูจ๋ามาเชียวนะครับ โอเค ไอคอนสุดท้ายครับก็คือนี่ฮะ ที่ผมมีนะตอนนี้นะก็คืออิจิโกะไอคอนครับ ใส่ลงไปเลยครับเลข45ป้าบ ลอยเดอร์เฮชิม เดี๋ยวสักครู่ครับสักครู่ ถ้าเกิดว่ามันดันไม่สุดเนี่ยมันถ้าผมชักแบบดึงแบบ ไม่สุดนะ ปุ่ม ที่สำคัญสวิตช์อ่ะมันจะ ไม่เด้งครับโอเครออีกที นะครับเอาใหม่ ลอยเดอร์เฮชิม ต้องใช้แรงๆครับ โอ้แสงสีเขียวครับ สวยมากนะครับ เอาออกครับ วิธีแฮกของ DX Ghost Driver นะครับ จริงๆจะใช้วิธีไหนก็ได้ครับก็คือหาทิชชู่มาใส่ตรงนี้ครับ ถ้าสังเกตดูดีๆเนี่ย มันจะมีสวิตช์ดำๆเนี่ย ตรงนี้ครับ ตรงไอคอนแต่ละอันเนี่ยมันจะมี ไอ้ตุ่มๆอยู่ครับก็คือสวิตช์ตรงนี้ครับ นี่ครับสวิตช์ดังบีโธเฟนเนี่ย มันจะมีสองสวิตช์ลองอันนี้มันจะจิ้มกับตรงนี้ครับนะมันจะจิ้มกับไอ้ดำๆตรงนี้พอดี พอจิ้มเสร็จปุ๊บเนี่ย จะทำให้เกิดเสียงต่างๆครับตรงไอคอนครับจริงๆเนี่ยมันสามารถแฮกได้ถึงหลายเสียงเลยทีเดียวเดี๋ยวผมจะขอแฮกคร่าวๆครับก็คือ เดี๋ยวผมหาอะไรนะครับจินครับสมมติว่าเอาปีกของกันดั้มที่ไซส์ฮิลใส่ลงไปนะครับ เดี๋ยวนะ สมมติว่าเป็นเสียงนี้ครับ โอ้ เดี๋ยวนะครับผมขอคัดสักครู่ก่อนนะครับ โอเคนะครับมาลองกันใหม่ครับนะ สมมติผมจะแค่มัน2.3 เสียงครับ ดันครับ เอดิสันทำบัญชีครับ โอเค แฮกต่อครับ สักหนึ่งสองเสียงแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมไม่มีไอคอนพวกนี้ไง ก็เลยแฮกเอานะครับ เดี๋ยวนะ โอเค มาต่อกันเลยฮะ สุดท้ายครับ ผมจะแฮกสักประมาณอีกเสียงหนึ่งก็คือ โรบินฮูดครับ จิ้มจะเป็นตรงนี้ลงไปครับ ใส่ครับ เดี๋ยวทำไมไม่ดีสันวะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอดิสันทำไมไม่ดีสันเนี่ย รู้สึกว่าโรบินฮูดเนี่ยมันจะจิ้ม กับสวิตช์ตรงนี้มั้งถ้าไม่ผิดนะ จิ้มสวิตช์อันที่ นี่ครับ จิ้มสวิตช์อันที่น่าจะเดี๋ยวนะ น่าจะอันประมาณอันที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก น่าจะเป็นสวิตช์อันที่6ว่าน่าจะผิดจิ้มลงไปครับ ครับผมก็จะประมาณนี้แหละนะ โอเคครับนะก็จบไปแล้วครับสำหรับการรีวิว DX Ghost Driver ครับลูกเล่นก็ถือว่าเยอะนะฮะ ถ้าเกิดว่าอยากให้ลูกเล่นแบบครบๆเนี่ย ก็ซื้อไอคอนเพิ่ม ไม่ก็ แฮกเสียงนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็เป็นการ รีวิวที่ค่อนข้างใช้เวลานานเลยทีเดียวเชียวนะฮะ ส่วนคลิปแคสเกมเนี่ยผมคิดว่าจะกลับมาทำไหมก็ รอดูอีกทีหนึ่งครับ เพราะตรงนี้ผมยังยุ่งอยู่นะฮะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ได้นะ โอเค แล้วก็ ประมาณนี้แหละครับนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม